คุณปูเป้เป็นมะเร็ง
ค่ะ
หลังโพรงจมูก
ค่ะ
อาการเป็นยังไงครับถึงรู้ว่าตัวเองได้เป็นมะเร็ง
ตอนแรกยังไม่ทราบนะคะ
ครับ
อาพอเริ่มเริ่มมีเลือดออก ปกตินี่ไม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 ่เคยเลือดเลือดกำเดาออก
ครับ
ก็มีออกเรื่อยๆ เดือนละสองสามครั้ง อยู่ๆก็ไหลออกไหลออก
ไม่มีสาเหตุไม่มีการกระทบกระเทือน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อือฮึ
ไม่มีแล้วแล้วตั้งแต่เด็กจนโตสามสิบสามไม่เคยเป็นด้วย
มีอึดอัดหรือมีแน่น
ยังค่ะ ตอนนั้นยังมีเลือดออกเฉยๆแล้วก็แล้วมีเลือดออก
ไม่มีอะไรเลยแค่มีเลือดออกเฉยๆ
แล้วก็อยู่มาเกือบเกือบปี
แล้วพอ
ก
ครับ
็เริ่มหายใจไม่ออก
อืม
แล้วก็มันมันมันคงโตขึ้นเรื่อย พอหายใจไม่ออก
ครับ
แล้วก็แน่นจมูกหายใจไม่ออกจนจน จนหายใจไม่ได้เลย ข้างเดียว กินยาก็ไม่หาย
เหมือนคนเป็นหวัด
ทีแรกคิดว่าเป็นไซนัส
แล้วคัดจมูกอ่าแล้วคัดจมูกใช่ไหมฮะ
ทีแรกคิดว่าเป็นไซนัสก็ทานยา ทานยาก็ไม่หาย ก็เลยปรึกษาหมอ
ครับ
ก็ไม่หาย
อืม
อยู่สามเกือบสองสามเดือน
ได้ส่องได้ดูด้วย
ยังค่ะ ตอนนั้นยังแล้วพอพอพอเปลี่ยนหมอก็เลย
อ๋อ
พอเปลี่ยนหมอก็เลยตรวจพบ แต่ตอนตอนแรกที่ตรวจพบนี่ตรวจพบทางคอ แล้วก็ส่องหมอคุณหมอส่องกระจกขึ้นไป
ครับ
ทางคอแล้วเห็นเป็นก้อนเนื้อ ก็เลยสั่งส่องกล้อง
อืม
ก็เห็นเป็นก้อนเนื้อ แล้วก็พอ
นั่นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งอีก
ยังค่ะ ก็ส่องกล้องวันจันทร์ ก็ตัดเอ่อส่องกล้องวันวันเสาร์ก่อน
ครับ
วันเสาร์วันเสาร์เสร็จแล้วก็มานัดตรวจส่องกล้องอีกทีหนึ่งทางทาง อีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งมันจะมีจอทีวีเห็นด้วย
มาเจาะเจาะ
ก็ ส่องกล้องเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อ๋อสองกล้องเหมือนกัน
โรงพยาบาลเดิมไม่มีทีวี หมอก็จะเห็นไม่ชัดเพราะมันเป็นกล้องสมัยอีกโบราณ
อืม อืมอืม อ่าของคนละรุ่น
ค่ะ แล้วพอมาส่องกล้องแล้วก็วันนั้นก็ตัดชิ้นเนื้อเลย
เพื่อจะพิสูจน์ละว่าเป็นเนื้อร้ายไหม
เพื่อจะพิสูจน์ว่าเป็นชิ้นเนื้อเป็นมะเร็งไหมพอตัดชิ้นเนื้อวันจันทร์
เออ
พอตัดปุ๊บต้องรอผลถึงวันวันศุกร์วันพฤหัสเย็นถึงจะได้ผล
ครับ
ก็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 ยังยังไม่ซีเรียส พอมาจัดวันจันทร์วันพุธ วันพรพุธมันพอตัดแล้วมันคงโต โตแบบโตโตมากๆโตเร็วมาก
อืม โตเร็วมาก
พอโตเร็วมากเราก็เอะใจแล้ว เพราะว่า มันมันมันโตแล้วมันไปกดทับจอประสาทตาด้านหลัง
ก็ทำให้มองได้ไม่ชัด
ทำให้ มองมืด
มืดไปเลย
มืดด้านเดียวไปเลย เหมือนกับว่าถ้าถ้าเราถ้าเราปิดตาข้างที่มองเห็น
ครับ
เราเราเปิดตาด้านนี้เราก็จะเห็นแค่ขอบแสง ตรงกลางก็เหมือนเป็นเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาบัง
เหมือนราหูอมจันทร์น่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออเออฮะ
ก็จะมืดไปก็ตกใจ แล้วก็คิดคิดคิดแล้วว่า เอ่อน่าน่าจะเป็นมะเร็งแน่ๆ
ไม่ปกติแน่
แต่ก็รอผลให้ชัดเจน
ๆก็ตัวเองก็สันนิษฐานว่าเป็น
ก็ สันนิษฐานว่าตัวเองทานอาหารที่ปิ้งปิ้งย่างย่างมากเกิน
การ ครับ
ค่ะ
อันนั้นคือเมื่อปีห้าห้า
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มรู้เนี่ย
ที่ตรวจพบ
เริ่มรู้เนี่ยห้าสี่ มามาค่ะเริ่ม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 หายใจไม่ออกก่อน
สองห้าห้าสี่ อ่าฮะ
ค่ะปลายปีห้าสี่
รู้ว่าเป็นมะเร็ง
ห้าห้า เดือนกุมภา
ต้นปีห้าห้า
ค่ะ ต้นปีห้าห้า
คุณหมอบอกว่าต้องรักษายังไง
เคมีบำบัด
เคมีบำบัดก็คือคีโมนี่แหละ
หก ค่ะหกเข็ม
ครับ
ฉายแสงสามสิบห้าครั้ง
อันนี้เพื่อให้มันฝ่อลง
ค่ะ
ไม่มีการตัด
เพื่อ ตัดผ่าตัดไม่ได้คุณหมอว่าจะไปผ่าตรงไหน เคมีบำบัดเข็มแรกก็ อาเจียนปวดหัวปวดขา
อืม
ท้องเสีย
อืม
มีหมดอาการที่อาการที่เขาบอกมาว่าเป็นผลข้างเคียงต่อการเคมีบำบัดมีหมดเลยก็เป็นแต่แต่แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
ก็ท้องเสียแค่ไม่กี่วันปวดขาเป็นอาทิตย์เหมือนกัน
อันนี้ไปทำงานได้ไหมฮะ
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะทำได้ยังทำได้อยู่ตอนนั้นตอนนั้นยังทำ
อ๋อก็ยังทำงานอยู่ที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดเป็นพนักงาน
ค่ะ <laughs> คงละ
คงยากนะ
คงยาก
เออคงยากอ่าฮะ
ก็ตอนนั้นยังไม่ตอนตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มบิม
ครับ
พอเคมีบำบัดเข็มแรก ผ่านไป
ครับ
อีกไม่กี่วันต่อมาก็เริ่มบิม แล้วก็หมอก็นัดอีกสามอาทิตย์
ทำไมตอนนั้นถึงรู้ว่าบิมจะช่วยอะไรคุณปูเป้ได้บ้าง
ยังไม่รู้เลยค่ะตอนนั้นยังไม่รู้แต่พี่ชาย
อ่ะแล้วใครมาบอกว่าว่า
พี่ชายพี่ชายไปศึกษาเหมือนเขาเคยอ่านเจอว่า มี สารสกัดจากมังคุด
อืม
ที่ช่วยในเรื่องผู้ป่วยมะเร็ง
ครับ
และต้านมะเร็งได้
ผลิตภัณฑ์ของเรายืนยันว่าไม่ใช่การรักษามะเร็งใช่ไหมฮะ
เอ่อสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
<laughs> ต้องย้ำกันให้ตรงนะฮะเรา
แล้วก็ให้ภูมิต้านทานในร่างกายภูมิคุ้มกันในร่างกายดูแลตัวเราเอง
ครับแต่แต่
นะครับ
ที่เราเคยคุยกันว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีฤทธิ์ต่อพวกเชื้อราไวรัสแบคทีเรียหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็ง
ครับ ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราไปสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ซึ่งก็คือเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่ะเสร็จแล้วก็เลยรับประทาน
รับประทานไปสามอาทิตย์นะคะก็ไปเคมีบำบัดใหม่เข็มเข็มที่สอง
ครับ
กลับมาก็ปวดเมื่อยน้อยลง ไม่ท้องเสียไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียน
หืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ทานไปครั้งยาแก้คลื่นไส้อาเจียนก็ทานแค่ครั้งเดียว
ครับ
ต่อไปหมอก็ไม่ให้เลยหมอเราก็ไม่มีอาการนี้หมอก็ไม่ให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน
ทานทานปริมาณยังไงฮะทานบิมปริมาณยังไง
สามคูณสาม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 
น้ำน้ำมังคุด
เช้าก่อนอาหาร
ค่ะกลางวันสาม
กลางวันก่อนอาหาร
เย็น
ตอนเย็นก่อนอาหารก่อนนอน
ก่อนนอนค่ะก่อนนอน
สูตรสี
เขียว
สีเขียวนะฮะ
พุดด้วยป่ะ
อย่างเดียวเลยฮะอ๋อดื่มน้ำมังคุดด้วย
น้ำมังคุดด้วยค่ะน้ำมังคุดด้วย น้ำมังคุดค่ะเช้าครึ่งซองเย็นครึ่งซอง
อืมเข็มที่สอง
เข็มที่สอง
ก็ยังคิดว่าน่าจะ
อาการปวดเมื่อยน้อยลงมากคือ
คิดไปเองไหม
พอพอเข็มที่สามอีกสามอาทิตย์ก็เข็มที่สาม
อ่า
ไม่เลย สบายมากเลยน้ำหนักขึ้น
ไม่ปวดไม่แพ้
ไม่แพ้ไม่ปวดทำงานได้ปกติขับรถไปรับไปส่งลูก
ไม่อาเจียน
ไม่อาเจียนไม่อะไรเลยทำงานได้น้ำหนักขึ้นด้วยค่ะปกติหนักสี่สิบเก้าน้ำหนักขึ้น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 จนจนฉายแสง
อืม เข็มสองดีขึ้นเข็มสาม
น้ำหนักขึ้น
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะน้ำหนักขึ้นแล้วก็คุณหมอก็เห็นว่าเริ่มฉายแสงได้แล้ว เริ่มฉายแสงได้ก็ ก็ฉายไปก็น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นจนจนฉายแสงไปสักประมาณสิบสี่สิบห้าครั้ง
ครับ
เรเริ่มทานทานอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไหม้ คือไหม้ตั้งแต่ ตั้งแต่ฉายแสงลงมาตรงนี้
อ๋อเพราะมันต้องต้องบริเวณนั้นเลย
ใต้ตาใต้ตาถึงถึงคอเลยนะคะ
อ่าฮะ
ก็ก็หมอก็บอกว่ามันไหม้ มันไหม้ไหม้เห็นชัดเลยเพราะว่ามันดำดำดำปีเลย
ผิวเผลดำเลย อืม
แล้วก็ก็เริ่มทานไม่ได้เริ่มทานน้อยลงก็ ก็น้ำหนักเลยลง
ครับ
แต่ยังทานน้ำได้บ้างอยู่ช่วงแรกช่วงแรก
อืม
พอ เอ่ออาหารก็เป็นอาหารปั่นเหลวหมดเลย
อาหารเหลวหมดเลย
ค่ะผลไม้ผักปั่นเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะนมแล้วก็มังคุดก็ทานกลืนไม่ลงแม่ก็แกะแคปซูลออก
ครับ
<laughs> ชงน้ำ
อ่าฮะ
ชงน้ำแล้วก็ดื่ม แล้วก็ฝืนดื่มตลอด
คือแสดงว่าที่บ้าน ที่บ้านคือทราบหมดทุกคน
ค่ะ
เห็นหมดเลยว่าคุณปูเป้เนี่ยอาการดีขึ้น
ใช่
สามารถรับการรักษาด้วยเคมีบำบัดได้ฉายแสงได้
ใช่ใช่
ด้วยบิมเลยต้องบังคับว่ายังไงก็ต้องกิน
ค่ะ
อ๋อ
แม่ แม่ตรงเวลามากเช้ามาปุ๊บมาเลย
อืมอืม
เช้ากลางวันเย็นนี้มาชงมาให้เลย
อืมอืมอืมอ่ะก็ยังสูตรเดิมเหมือนกัน
แล้วก็ทาน ค่ะก็สามสาม
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทานเป็นเม็ด
ค่ะ
ก็คือละลายน้ำเอา
ใช่
แล้วดีขึ้นหรือว่ามีอาการอะไรบ้าง พอเริ่มฉายแสงที่บอกไหม้ไปแล้ว
เออ ก็อาบน้ำแต่งตัวได้เพราะว่าต้องมาต้องต้องมาฉายแสงที่โรงพยาบาลทุกวัน
ครับ
ก็ช่วยเหลือตัวเองอาบน้ำแต่งตัวขึ้นรถ
อืม
จากเพชรบุรีมากรุงเทพนะคะ
อืมอืม
ก็ขึ้นนั่งรถมา แล้วก็ไปกลับไปกลับทุกวันนี้จน
อืมฮึ
ประมาณสองสามเกือบสองสามเดือนนะคะถึงฉายแสงเสร็จ
ครับ อ่าฮะ
พอฉายฉายแสงเสร็จตอนนั้นก็ยังทานไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็ก็พยายามพยายามกลืนกลืนน้ำได้พยายามกลืนแต่เจ็บมากเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีแผลข้างใน
อ่าใช่
ยิ่งยิ่งยิ่งมากกว่าคนเจ็บคอธรรมดา
เหมือนร้อนในสักประมาณพันเท่าอ่ะ
น้ำลายก็ไม่มี น้ำลายไม่มีเลย
เออ
น้ำลายแห้ง
ครับ
โพรงจมูกแห้งต้องล้างจมูกตลอด
อืม
อ่าแต่แต่ยังทำความสะอาดห้องได้
ก็ยังลุกทำกิจวัตรประจำวันอะไรได้
ยังยังทำยังยังทำยังทำอะไรได้บ้างก็นอนมากขึ้นแต่ก็
อืม
ไม่ไม่ได้ทำงานละตอนนั้นไม่ได้ทำงานก็หยุดไปสักสองเดือน
ครับ อือหือ
เพราะว่าเพราะว่าหน้าดำ ไม่ไม่ไม่อยากออกไปเจอเจอผู้คนหน้าดำค่ะ
อ๋อ ไม่เจอไม่ไม่เจอเอ่อเพื่อนร่วมงานว่างั้น
ค่ะ
อืม
ก็เอ่อก็พักอยู่สองเดือน
แต่เคมีบำบัดยังไม่เสร็จ
เอ่อเสร็จพร้อมๆกัน
เสร็จพร้อมกัน
เสร็จพร้อมๆกันกลางเกินประมาณกรกฎา
กับการฉายแสง อ่าฮะ
ค่ะหมอก็หยุดทุกอย่างละเพราะรักษาเสร็จหมดทุกอย่าง พอก็ทานบิมตลอดทานบิมตลอด
อืม
ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆแข็งแรงขึ้นเยอะเลย แข็งแรงขึ้นมากน้ำหนักขึ้น
อืม
จากเดิมที่ลดไปสิบสองโลนี้ลดไปเหลือจากจากขึ้นมาห้าสิบสองลงไปสามสิบแปด
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนสี่สิบสอง
สุดท้ายแล้วเคมีบำบัดฉายแสง ครบปั๊บได้ตรวจอะไรต่อเนื่องไหมฮะ
หมอนัด เอ็ม อาร์ ไอ
ครับเมื่อ
ปลายปลายปีนะคะ
ปลายปีห้าห้า
กลางกลางกลางปีก่อนรอบหนึ่งกลางปีก่อนรอบหนึ่ง
อ่ะ อ่าฮะ
อพอกลางปีรอบหนึ่งมันมันก็ เจอก้อนเนื้อ
ยังมีอยู่
คนละที่ค่ะมันเหมือนเกิดขึ้นใหม่
อืม
เป็นก้อนเนื้อที่แก้ม ก็เจาะเจาะหมอก็เอาเข็มเข็มดูดเนื้อตรงนี้ไปตรวจไปตรวจดูว่ามันเป็นเซลล์มะเร็งไหมมันไม่ใช่
อ่าเจาะก้อนเนื้อไปตรวจ ครับ อืม
มันเป็นก้อนเนื้อ
อ่าฮะ
แต่หมอก็แนะนำให้ผ่าออก ผ่า
แล้วไอ้ก้อนเดิมล่ะ
ก้อนเดิมยุบหมดแล้ว
หายไปเลย
หายไปเลยแต่พอพอหายมันไหม้หมดแล้วก็กลายเป็นมีพังผืดอีก
เออ อ๋อ
มีพังผืดในในโพรงจมูกเนี่ยค่ะแล้วจะ
แล้วต้องรักษายังไงครับ
โพรงจมูกกลมๆใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพังผืด
อืม เป็นตะข่ายอ่ะ
ระหว่างผนังทั้งสองด้าน
เออ
อ่าก็ยังไม่รักษาหมอก็นัดนัดก่อน
อืม ครับ
หมอแค่กรีดไปนิดนึงกรีดไปนิดนึงแล้วเลือดออกเยอะ
อืม
แกก็เลยหยุดกรีดแกก็บอกว่าต้องเข้าห้องผ่าตัดถ้าเกิดจะผ่าแต่แต่ตรงก้อนเนื้อเนี่ยผ่าออกไปแล้วผ่าผ่าผ่าทางช่องปาก
อืม ครับ
แล้วก็ผ่าออกไปก็จบ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรละแต่มันไอ้พังผืดเนี่ยยาวนิดนึงหมอก็จะนัดเรื่อยๆสองเดือนมาดูทีสองเดือนมาดูที
อืม
ก็ยังไม่ผ่า ก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยออพอพอหมอบอกว่าเราปกติ
ครับ
เราก็จากสามคูณสามเราก็มาเหลือสามคูณสอง
อืม
แล้วพอไม่มีอะไรเลือดก็ปกติอะไรก็ปกติเราก็มาเหลือสองวันละสอง แล้วพอมาบอกว่ามีพังผืดเราก็เลยเพิ่มเป็นสองคูณสอง
อืม
เช้าสองเย็นสอง
ครับ
แล้ว ล่าสุด ที่ที่ที่ไปตรวจเนี่ยเมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าแล้วเพราะมีมีมีช่องเปิดให้หายใจได้
อ่า อ่า
มันก็มีโอกาสที่ทำให้
หายใจได้ปกติ
หายใจได้ปกติเผื่อพังผืดนี่มันอาจจะแบบค่อยๆยุบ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 ลง
อืมอืมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
ใช่ค่ะ
คุณปูเป้คิดว่าเป็นผลมาจากการบิม
มีส่วนนะคะ เพราะว่าจากเดิมที่เราทานสอง
อืม
แล้วมันแล้วมันแผงผืดเนี่ยมันก็ยังอยู่
ครับ
แล้วเราเพิ่มเพิ่ม
ปริมาณ
เพิ่มปริมาณขึ้นเป็นเช้าสองเย็นสอง
มันก็เลยดีขึ้น
ใช่
อ่าถ้างั้นต้องให้อาจารย์พิเชษฐ์ตอบ
นะครับ
อ่าในกรณีอย่างของมะเร็งของคุณปูเป้เนี่ยมันเพิ่มตัวไหนลดตัวไหนครับอาจารย์
โอเคนะครับ สิ่งที่เราจะพบในกรณีแคปซูลเนี่ยถ้าเราดูในในโปรเจคเตอร์ ที เอช หนึ่ง T helper หนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
เมื่อเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้ดีขึ้นนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็มี ที เอช สอง ซึ่งไม่ได้เพิ่มหรอก แต่มันก็อยู่ของมัน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับ ที เอช หนึ่ง แล้ว ที เอช หนึ่ง มันมีมากกว่า อาการเหล่านี้มันอาการที่ดีสำหรับร่างกายนะฮะคือมีการลดการแพ้ภูมิตัวเองแต่ยังมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมอยู่
ครับ
และที่สำคัญก็มี ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเยอะมากเลย เพิ่มขึ้น ห้า เท่า ตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุด การเพิ่มขึ้น ห้า เท่าของ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเลยครับ แคปซูลเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ แล้วก็ในที่สุดเราก็พบว่า นอกในเมื่อเราวัด T regulator มันมันมีเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งของ T regulator คือ interleukin ไนน์เนี่ยมันเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากความสามารถ ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นจากการสร้างของ T helper ไนน์นะครับ เพราะฉะนั้นในแคปซูลของเราเนี่ยจะมีกลุ่ม กลุ่มเม็ดเลือดขาวที่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งสิ่งแปลกปลอมได้ถึง สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือ ที เอช หนึ่ง กลุ่มที่สองคือ ที เอช สิบเจ็ด และกลุ่มที่สามคือ ที เอช เก้า
ครับ
นะครับ เมื่อเรามีทหารเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องกินเข้าไป
อืม
ไม่ใช่เป็นยา เรากำลังรบกับมะเร็งโดยใช้ยุทธศาสตร์ซุนวู
<laughs>
อ่านั่นก็คือว่าใช้ทหาร
ครับ
ในร่างกายของเราที่มีอยู่เนี่ยคือเม็ดเลือดขาวเนี่ย
เออ
นะฮะเราไม่ได้ใส่กองทหารเข้าไป ไม่ได้ใช้ยาเข้าไปจัดการ
ครับ
เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันมันเพิ่มขึ้น โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ เลย
อืม
นะครับไอ้จุดนี้เป็นจุดสำคัญ ผมคิดว่าศาสตร์ของการความภูมิคุ้มกันเนี่ยที่จะดูเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะต่างจากศาสตร์ของการดูแลสุขภาพโดยใช้ยาก็ตรงนี้เอง คือการสร้างตัวเราเองให้ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองครับแล้วก็ไม่มีผล
ให้กลับมาแข็งแรงว่างั้น